สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ โดยคลิปนี้จะทำในเรื่องของเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณ แล้วก็จะทำ special พิเศษให้กับในเรื่องของวันวาเลนไทน์ด้วย scope ให้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันนะครับว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่สิบเหรียญเลยทีเดียวแปลว่าโอกาสของความรักความสุขความหวังการเติมเต็มของชาวมังกรลัคนามังกรมาแบบเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกที่มีความหนักแน่นมั่นคงที่เขามีต่อตัวเราเองที่ดีด้วยเช่นกันนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่เขากับเรานั้นมีจะมีโอกาสเติบโตพัฒนาและมีความมั่นคงที่ดีมีในเรื่องของความรักความสุขการเติมเต็มกันและกันได้ค่อนข้างเต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียวเช่นกันนะครับ คืออยากจะบอกชาวราศีมังกรลัคนามังกรมากๆเลยนะครับว่าตัวคุณเองอ่ะในช่วงเดือนนี้เขาอาจจะมีพลังงาน energy กับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณอ่ะค่อนข้างเต็มนะครับเต็มมากๆถามว่าเต็มยังไงสังเกตดูนะครับมีไพ่สองถ้วยนะ commitment แล้วก็ในเรื่องของอ่า soulmate ใช่ไหมครับสิบเหรียญมาสิบถ้วยมา The Empress มาเห็นไหมครับแค่นี้ก็แบบเต็มประสิทธิภาพแล้วมีหกไม้มาหนึ่งไม้มาคือการเริ่มต้นความสำเร็จอะไรหลายๆอย่างมาเต็มไปหมดเลยเหมือนความรู้สึกระหว่างเขากับเราเนี่ยเต็มไปด้วยพลังงาน energy กับในเรื่องของความรู้สึกที่มีความสุขความสมหวังร่วมกันแต่ให้คุณระลึกถึงไว้เสมอนะครับว่าสิ่งไหนที่ดีมากเกินไปเนี่ยมันมักจะมีความผิดปกติอยู่นะครับให้คุณระมัดระวังใช้สติโดยไม่ประมาทแล้วอย่าหลงระเริงกับสิ่งที่ตัวเองกำลังได้เพราะนะครับสิ่งที่ตัวเองได้มันอาจจะเป็นความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราวมันอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไปดังนั้นก็อยากจะเตือนสติเล็กน้อยนะครับว่าคำพยากรณ์ที่ดีคือเรารู้จักที่จะต้อง ป้องกันนะครับและแก้ไขไม่ใช่มาฟังแล้วก็แบบดีแล้วทุกอย่างเราก็ทำอะไรก็ได้ไม่ใช่เนาะอันนี้เราก็อยากจะฝากบอกด้วยนะครับถ้าดีก็พยายามตักตวงทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของความดีเอาไว้แต่อะไรที่มันดีเกินไปก็อย่าชะล่าใจนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของ commitment ได้ในเรื่องของความสุขความสมหวังเขากับเราอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการไปในทิศทางเดียวกันได้เขากับเรามีโอกาสที่จะลงเอยกับในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูเป็นไปในทิศทางที่มันเป็นแบบทางที่ดีนะครับเป็น อ่า positive มากขึ้น เป็นความรักที่มีต่อกัน มีโอกาสที่เขาจะเห็นเราดีขึ้นนะครับ เป็นตัวจริงของเขา มีความรู้สึกที่เขาอาจจะอยาก commitment มีโอกาสที่เขาอยากจะแต่งงาน อยากจะอะไรกับเราเนี่ย ค่อนข้างดูแบบโอเคมากๆเลย มันทำให้เราค่อนข้างดูใจฟูนะครับ สิบถ้วยมาเลยนะ สิบถ้วยมาเลย ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างดูแบบลงตัวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกที่เขากับเรานั้นมี อาจจะดูแบบ โอเคมากๆในเรื่องของวันวาเลนไทน์มากๆเลยนะครับ ถ้าเราพยายามเข้าใจเรียนรู้แล้วก็พยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับกันและกันเนี่ยบอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นโดดเด่นมากๆนะครับ มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังอะไรที่มันเป็นแบบ positive แบบมากๆ แล้วก็ทำให้ความรักของคุณนั้นเติบโตแบบก้าวกระโดดก้าวทวีคูณเลย มันอาจจะไม่ได้จบในแค่วันวาเลนไทน์ แต่ให้ตัวคุณเนี่ยพยายามโฟกัสในเรื่องของความรู้สึกกับความรักเนี่ยนะครับ ให้มันเต็มประสิทธิภาพในช่วงเดือนนี้ เพราะมันอาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะได้แบบ เขาเรียกว่าเป็นขาขึ้นกับในเรื่องของความรักที่มีสำหรับตัวเราเองก็อาจจะเป็นไปได้นะครับสำหรับชาวมังกรก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับที่เราจะได้โอกาสดีๆความรู้สึกดีๆนะครับแล้วมีโอกาสได้เป็นตัวจริงของกันและกันมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังความแฮปปี้วันวาเลนไทน์นี้ก็พยายามเปิดใจยอมรับแล้วก็อย่าเร่งอย่ารีบเกินเกินไปทำให้ทุกอย่างมันดูมีสม่ำเสมอแล้วเราจะมีความสุขความสมหวังได้อย่างที่เป็นนะครับทุกอย่างบอกแล้วว่ามันอาจจะไม่ได้จบในแค่วันวาเลนไทน์เราก็ต้องพยายามเติมเต็มทุกอย่างให้มันเติบโตและพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเราอาจจะต้องพยายามแบบศึกษาเข้าใจมองการไกลราชาถือ อ่าราชาถือไม้มาราชาถือไม้คือเราต้องมองการไกลเราต้องพยายามต่อยอดต้องพยายามที่จะต้องทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆอย่าให้มันจบแค่วันวาเลนไทน์ถูกไหมไม่ใช่ว่าตอบแบบทุกอย่างมันดูดีในวันวาเลนไทน์แต่วันถัดไปมันก็กลับมาเป็นสภาพเดิมอันเนี้ยมันก็ไม่โอเคเนาะดังนั้นเราก็ต้องทำให้ทุกอย่างนั้นดูสม่ำเสมอมีไพ่ใบนี้คือไพ่แปดเหรียญแปดเหรียญเนี่ยเป็นไพ่การงานแต่ถ้าเป็นไพ่ความรักคือในเรื่องของความรักเราก็ต้องใส่ใจดูแลกันอย่างสม่ำเสมอนะครับเนาะประมาณนั้นให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีการเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยความรักจะยั่งยืนแต่ถ้าเรามีมีมามาหายหายหมดหมดเนี่ยอันนี้บอกเลยนะครับว่ามันอาจจะไม่ประติดประต่อไม่ต่อเนื่องมันก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเหมือนเรา ไม่ค่อยโอเคอะเออประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่แบบอาจจะดูมี passion เยอะแต่ถ้าเกิดแบบพอไปสักพักหนึ่ง passion มันก็เริ่มลดลงลดลงเรื่อยๆอันเนี้ยก็ต้องพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้มันมีความตื่นเต้นหวือหวาเร้าใจมากขึ้นนะครับโดยการที่เราอาจจะต้องไปแบบออก ออกทริปหรือว่าไปเดทไปดูหนังไปฟังเพลงไป ช้อปปิ้งไปเที่ยวไปทานอาหารอะไรก็ได้ที่มันมีความรู้สึกที่มันเติมเต็มความรู้สึกให้กับกันและกันได้ดีมากขึ้นนั่นแหละนะครับมันถึงจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่าลืมนะครับว่าความรักความสัมพันธ์น่ะมันไม่ได้ดูแค่ตัวเราเราต้องดูคู่ด้วยนะเราเอาแต่ตัวเองรอดเนี่ยคู่ไม่รอดเราก็ไม่รอดนะครับเออมันมันเหมือนกีฬาสามขาน่ะที่ผมเคยพูดเสมอว่าเวลาเราเดินกีฬาสามขาเนี่ยเราเรามีความรักความสัมพันธ์เรามีคอมมิตเมนต์แล้วเนี่ยเราจะเหมือนเดินกีฬาสามขาเราจะแบบไม่สามารถหลุดออกจากเขาได้ง่ายๆในเมื่อเราอยากผูกพันเราอยาก อยู่กับเขาเราก็ต้องแบบประคับประคองกันไปนะครับความรักความสัมพันธ์อ่ะมันเหมือนกีฬาสามขาแปลว่าถ้าเราทำได้ดีเราจะไปถึงเส้นชัยทั้งคู่แต่ถ้าเกิดเรานะครับโทษกันมีปัญหากันเนี่ยทุกอย่างมันก็จะไปต่อไม่ได้เพราะว่ากีฬาสามขามันไม่สามารถที่เราจะแก้ขาออกแล้วก็หลุดออกไปมันก็คืออันนั้นก็คือต้องเลิกอะถูกไหมเออถ้าเราไม่อยากเลิกเราก็ต้องประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่างไปต้องให้อภัยกันต้องพยายามดูกันให้ดีนะครับแล้วทุกอย่างก็จะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีอันนี้คือพูดไว้สำหรับเป็นแนวทางด้วยนะครับไม่ได้แปลว่ามาพยากรณ์วันวาเลนไทน์อย่างเดียวเนาะแต่มาพูดสโคปทั้งครึ่งเดือนแรกเนี่ยประมาณนี้นะครับความรักความสุขความสมหวังเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้มีอะไรดีๆมีการเริ่มต้นสิ่งดีๆมีในเรื่องของการพูดคุยการติดต่อการสื่อสารการเจรจาอะไรค่อนข้างดูดีมี passion เยอะมากนะครับนะนะมีโอกาสที่มันเป็นแบบเป็น เปี่ยมไปด้วยพลังงาน energy ที่ดีแล้วก็ความรู้สึกดีๆการตอบรับมีละเด็กถือไม้เด็กถือไม้เนี่ยเราพยายามมี passion มีความรู้สึกที่เติมเต็มกันและกันสิ่งเล็กๆนะครับสิ่งเล็กๆน้อยๆก็จะกลายเป็นสิ่งที่มันมีอานุภาพมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากหกไม้เห็นไหมจากเด็กถือไม้จะพัฒนาเป็นหกไม้ได้และเป็นคิงถือไม้ได้ต่อเมื่อเราต้องรู้จักเติมเต็มนะครับเหมือนเราอะหยอดกระปุกหมูตอนเราเป็นเด็กอะหยอดทีละบาทสองบาทเมื่อไหร่จะได้ร้อยเมื่อไหร่จะได้พันเมื่อไหร่จะได้หมื่นเมื่อไหร่จะได้ล้านถูกไหมครับแต่มันไม่ไกลเกินเอื้อมมันก็เหมือนเต่าอะเดินต้วมเตี้ยมเข้าเส้นชัยถ้าเต่าไม่ยอมแพ้ สักวันหนึ่งเต่าก็เดินเข้าเส้นชัยได้มันอยู่ที่ว่าช้าหรือเร็วนะครับมันอยู่ที่จังหวะของเราเนาะประมาณนี้อันนี้คือ พยายาม บอกแล้วก็เปรียบเทียบให้ฟังจะได้เห็นภาพเพราะหลายคนเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพนะว่าเอ๊ะตกลงแล้วเรารักกันแล้วแล้วเราตกลงจะต้องยังไงเราจะต้องยังไงต่อเอ๊ะเรามีปัญหาเราจะต้องทำยังไงบางครั้งเนี่ยมืดแปดด้านทำผิดทิศผิดทางแบบนี้เป็นต้นนะครับไม่แปลกหรอกขนาดตัวผมอ่ะมีในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการถ่ายทอดแบบพวกเนี้ยบางครั้งอ่ะเราก็ยังมีอารมณ์มีความรู้สึกเพราะหมอดูก็ยังเป็น ปุถุชนธรรมดา ปัจเจกบุคคลทั่วไปถูกไหมครับ มันก็ยังมีในเรื่องของความคิดบางครั้งก็ตื้อบ้างตันบ้างเนาะ แต่ว่าตอนนี้มีสติมีความคิดที่ดีก็ พยากรณ์ออกมาตามนี้เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขความสมหวังมากๆในวันวาเลนไทน์นี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์มากๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ